เอางี้ ถ้านายไม่อยากให้แม่นายเครียดใช่ไหม นายก็เอาคนอื่นมาแทนดิ ในเมื่อครูเขาบอกว่าให้เชิญผู้ปกครองมา ไม่ได้ให้เชิญแม่มาซะหน่อย นายก็หาคนอื่นมาแทนก็ได้นี่
ฉลาดมากเลยพิมพ์ขอบคุณนะ
เอ้ย
อ้าวพ่อหนุ่มเอาอะไรดีลูก
อายุได้เลย แม่ครับผมมีงานให้ทำสวัสดีครับคุณครูนี่ครับผู้ปกครองผมพามาครับ
เชิญมาก็ดีแล้วไหน สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะคุณ เฮ้ย นักเรียนคะคะแนนสอบออกแล้วนะคะ เด็กหญิงพิมพ์ได้9เต็ม10ค่ะ นี่มากสุดละมากสุดละอิงได้7เต็ม10
เฮ้ย
โอเค
เก่งเหมือนกันนั่นแหละ
นิตาได้8เต็ม10นะคะ
รอ
ครับเธอคิดว่าเธอได้เท่าไหร่
8.5
8.5 เอาที่ไหนมา 8.5 เธอทำข้อสอบเนี่ยเขียนมายังไม่ครบข้อเลยเธอจะเอาที่ไหนมา 8.5 เธอเอาไป1ค่ะ
เย้ หนึ่งมีอะไรตามท้ายไหมครับครู
มีอะไรตามมาไหม0อย่างเงี้ยเหรอ10 <laughs> เป็นไปได้ยังไงไม่มีทางเอามาเงกครูไปก่อนไหมเนี่ยได้1เต็ม10ครับเธอยังจะหวังอีกเหรอนี่เธอสอบมากี่ครั้งกี่หนเนี่ยไม่เคยผ่านเลยแม้แต่ครั้งเดียวสอบตกมันทุกครั้งไป ครูไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนที่ไหนมารวมแล้วเป็นเกรดให้เธอได้แล้วเนี่ย
ครูมันก็ความผิดครูด้วยนี่เพราะครูสอนไม่ดีเองมันจะมาโทษผมก็ไม่ได้
ยังจะมีหน้ามาเถียงหาว่าครูอีกนี่ถ้าเกิดครูสอนไม่ดีจริงทำไมทุกคนในห้องเขาก็สอบผ่านกันหมดล่ะมีเธอคนเดียวนี่ยังไม่พิจารณาตัวเองมาโทษครูอีกเป็นแบบเนี้ยครูถึงได้จะเรียกผู้ปกครองมาพบไง
ฮะ เรียกผู้ปกครองเหรอครับครู
ครูก็ไม่อยากจะไปรบกวนผู้ปกครองเธอหรอกนะเพราะว่าแม่เธอคงเหนื่อยทำงานและเลี้ยงลูกยังจะต้องให้มันรับรู้ปัญหาที่โรงเรียนเรื่องการเรียนอีกแต่โรงเรียนก็มีนโยบายแบบนี้ไงในเมื่อทางโรงเรียนตักเตือนทำโทษทุกอย่างแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ก็ต้องเชิญผู้ปกครองมาร่วมพูดคุยปรึกษากันว่าจะทำยังไงให้ลูกเนี่ยมันขยันอ่านหนังสือแล้วสอบผ่านขึ้นมา
นี่ครับ แค่เชิญผู้ปกครองทำไมต้องตกใจขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เออ นั่นสิครูก็เคยเชิญแม่ฉันมานะ
ฮะอิงเธอเคยโดนด้วยเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อ เชิญผู้ปกครองมารับรางวัลมารยาทงามอ่ะ
ไหว้พระเถอะลูก
โหย ทำไงดีอะ
นี่ ไปบอกผู้ปกครองเตรียมตัวด้วยในไม่ช้านี้ครูจะเชิญเอาเรียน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 เอาหนังสือขึ้นมาโอ๊ยประกาศคะแนนแล้วหงุดหงิด
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อะไรยังไม่ได้สอนเลยนี่ก็อีกคนละเอาหนังสือขึ้นมา
โอ้ยทำไงดีอะ ทำไงดีวะโอ้
ครับดูเครียดมากเลยเนาะ
อืมหรือว่าคำน่าจะกลัวพ่อแม่รู้แหละเรื่องคะแนนอะดูสิได้แย่ขนาดนั้นอะ
น่าน่ะดีแต่เธอรู้ปะว่าครับอะไม่เคยเอาใบเกรดให้พ่อแม่ดูเลยนะ
อืม ฮะจริงเหรอ
ขนาดคะแนนในเว็บอะที่มันเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมครับยังไปแก้เลย
โอ้โหมันจะฉันก็ไม่กล้าพามาหรอกอย่างเงี้ย
นั่นดิ โอ้ยครับก็คงไม่อยากให้แม่รู้นั่นแหละ
อืม
อ่ะเอาหนังสือเรียนขึ้นมานิตา โอเคเปิดหน้า20เด็กชายครับ ไม่ใช่ผิดวิชาแล้วนี่เธอเหม่อลอยอะไรเธอหยิบอะไรขึ้นมานั่นโอ้ย นี่จุ๊บแจงวันนี้ขายดีไหมเนี่ย
ดีค่ะครูวันนี้ครูเอาเหมือนเดิมไหมคะ
เอาเหมือนเดิมนั่นแหละกะเพราหมูไม่ใส่พริกนะราดข้าวอ๋อวันนี้เพิ่มไข่เจียวด้วยครูเครียดต้องกินเยอะๆ
อ้าวครูเครียดเรื่องอะไรคะ
ก็เด็กนักเรียนนะสิ สอนจะเป็นจะตายแทบเป็นแทบตายก็สอบตกอยู่นั่นแหละไม่รู้จะทำไงเนี่ย
อ๋อครูอย่าไปว่าเด็กมันเลยเมื่อก่อนหนูก็สอบตกอย่างนี้แหละค่ะ
เอายังจะมาเข้าข้างเด็กอีกเอาทำเร็วๆเราหิวแล้ว
A few moments later.
อ่ะ
ได้แล้วค่ะครู
โอนแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครูนี่ก็ขี้บ่นเนาะ สมัยไหนก็สมัยนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย
โหนิต้าเธอทำอะไรกับหนังสือเนี่ย
อ๋อฉันคิดว่าถ้าแบบนี้แล้วน่าจะเรียนเก่งขึ้นน่ะ
โอ้ ยนิตาเอ
โอ้ย้เสียงดังอะไรกันจ้า
ย
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ส
ขอบคุณ
วัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ให้มันสามัคคีกันหน่อยได้ไหม
แล้วพวกเธอ
นิตาเธอเล่นอะไรเนี่ยเรียนนะเธอทำอะไรนี่โอ้ยตายแล้วอ้าวแล้วเด็กชายครับยังไม่มาเหรอ
ยังไม่เห็นเลยนะคะครู
อะไรนี่เข้าเรียนแล้วมาสายตลอดมีวันไหนบ้างไหมที่มาทันมีไหม
มีค่ะวันที่ไม่ต้องเรียนและมีแต่กิจกรรมอะค่ะครู
วันไหน โอ้ยตายแล้วเด็กชายครับเอ้ย
A few moments later.
ไม่ตั้งใจเรียนหรือยังไง
เพื่อนๆครูยังไม่มาเนาะเฮ้ย
อะไร
ครูมาตั้งเช้าเช้า
ครูมาเช้าอะไรครูไม่ได้มาเช้าแต่เธอมาสายนี่เด็กชายครับเธอมาสายทุกวันทุกวันเลยเข้าใจไหมประมาณแบบ 99.9% เนี่ยแบบเนี้ยต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองนี่แม่เธอรู้ไหมเนี่ยว่าเธอมาสาย
รถติดครับครู
รถติดเธอติดอยู่คนเดียวเหรอคนอื่นเขาก็นั่งรถมาเหมือนกันเขาก็ติดหมดครูก็ติดถ้ารถมันติดเธอก็ตื่นให้มันเช้าขึ้นบอกแม่ว่าปลุกมันเช้าขึ้นสักครึ่งชั่วโมงมันจะได้มาทันไง เข้าใจไหมนี่ครูเนี่ยนะหักคะแนนเธอเนี่ยที่มาสายจนมันไม่เหลือจะให้หักแล้วตลอดทั้งเทอมเนี่ยมาสายหมดครูเนี่ยไม่อยากจะเชิญผู้ปกครองเมื่อวานเรื่องสอบตกอีกนะไม่อยากจะเชิญนะแต่เนี่ยเรื่องระเบียบวินัยก็ไร้ซึ่งระเบียบวินัย
ครูให้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเช้าแน่นอนครู
ไม่ต้องเลยไม่ทันแล้วพรุ่งนี้อะไรนี่ตลอดทั้งเทอมเลยไม่เอาไม่รู้แหละบอกแม่เตรียมตัว
ครูครับขอร้องอย่าเชิญผู้ปกครองเลยครับครูขอร้อง
ไม่ พรุ่งนี้เชิญแม่มาพบครู8 โมงตรง
ครู
อ่ะนักเรียนโอ้โหนี่คุยกับเด็กชายครับแป๊บเดียวเธอทำอะไรกับหนังสือ นี่ตาด้วยเธอคลี่ออกมาเลยนะนี่เดี๋ยวครูจะไปทำเรื่องก่อนนะระหว่างนี้ให้เธอทำแบบฝึกหัดท้ายบทเข้าใจไหมส่งท้ายคาบนะครูไปทำเรื่องก่อน
เรื่องอะไร
อ่ะก็ทำเรื่องกับฝ่ายปกครองเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมต้อนรับผู้ปกครองเธอมาคุยกันไง
ครูพรุ่งนี้ผมไม่มานะ
ไม่มาตายแน่ตายแน่
บ๊ายบายค่ะครู โอ้สู้ๆนะนาย นี่ครับ ฉันถามจริงๆนะทำไมนายต้องกลัวเชิญผู้ปกครองขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ฮะนายอะกลัวแม่ด่านายใช่เปล่า
เปล่าฉันสงสารต่างหาก
สงสาร หมายความว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยก็แม่ฉันทำงานหนักหาตังค์จนปวดหัว แล้วฉันไม่อยากให้แม่มาเหนื่อยเรื่องนี้อีกอ่ะ
โอ้ยที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง จริงๆแล้วนายไม่ได้กลัวแม่ด่าแต่นายไม่อยากให้แม่มาเครียดเรื่องแย่ๆของนายเพิ่มใช่ไหม
น่าเห็นใจครับเนาะ
เอางี้ถ้านายไม่อยากให้แม่นายเครียดใช่ไหม นายก็เอาคนอื่นมาแทนดิในเมื่อครูเขาบอกว่าให้เชิญผู้ปกครองมาไม่ได้ให้เชิญแม่มาซะหน่อยนายก็หาคนอื่นมาแทนก็ได้นี่
ฉลาดมากเลยพิมพ์ขอบคุณนะ
เอ้ย
เอ๊หาใครมาแทนแม่ดีนะ เอ๊หาผู้ปกครองมาทดแทน ยังไงดีนะ
รับอะไรดีจ้าสั่งได้นะคะอาหารตามสั่งค่ะ
เจอแล้ว
อ้าวพ่อหนุ่มเอาอะไรดีลูก
อายุได้เลย แม่ครับผมมีงานให้ทำ
งานอะไรฉันทำไม่เป็นหรอกฉันทำเป็นแต่กับข้าว
งานง่ายๆเงินดีด้วย
เงินดีเหรอ งานอะไรอ่ะฉันทำได้หมดเลย
เดี๋ยวบอกให้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ นี่เด็กชายครับยังไม่มาตามเคยแล้ววันนี้เนี่ยมีนัดให้พาผู้ปกครองมาพบครูไม่รู้จะพามาหรือเปล่าหรือจะเบี้ยวครูหรือเปล่า
หนูว่าพาเลยค่ะครูเพราะเขาก็คุยกับพวกหนูอยู่นะคะว่าจะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้อง
แล้วยังไม่มาขนาดพาผู้ปกครองมาก็ยังจะมาสายอีก
มา
มาแล้วมาแล้ว
ผู้ปกครองผู้ปกครอง สวัสดีครับ คุณครู นี่ก็ผู้ปกครองผมพามาครับ
เชิญมาก็ดีแล้วไหน สวัสดีค่ะคุณ เจ้ย
สวัสดีค่ะคุณ เฮ้ย
เฮ้ยครับมันเอาใครมาเป็นผู้ปกครองวะ ญาติฝ่ายไหนเนี่ย
ผู้ปกครองครับเหรอ
เออ นั่นดิ ไม่เคยเห็นเลย หน้าไม่เห็นเหมือนครับเลย
ครับ นี่ผู้ปกครองเธอเหรอ
ใช่ครับครู ถ้าจะมีแบบการอบรมผู้ปกครองผมได้เลยไหมครับครู
ผู้ปกครองเธอเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร มานี่เร็วมานี่เร็วชื่ออะไร
จุ๊บแจง
อ่าจิ้งจก
ฮะคนอะไรชื่อจิ้งจก
เอออุ๊ยน่ากลัว
อ๋อ ผู้ปกครองชื่อจิ้งจก <laughs> คุณจิ้งจกคะ เด็กในปกครองคุณเนี่ยมาสายทุกวันเลยคุณมีแนวทางแก้ไขยังไงคะ
อ๋อ เรื่องรถติดเหรอคะอาจารย์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลนะคะต้องไปโทษรัฐบาลนะคะพอดีว่าลูกฉันน่ะตั้งใจตื่นเช้ามาโรงเรียนแต่รถดันติดต้องแก้ไขที่รัฐบาลค่ะ
โห เรื่องนี้ต้องถึงนายก โอ้โห เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเลยนี่ผู้ปกครองนี่เธอดูมีความรู้มากๆผู้ปกครองเธอทำอาชีพอะไรจ๊ะ
อาชีพทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารครับ
อ๋อ ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอ่ะ แม่ค้าเหมือนเดิมที่หนึ่ง
ได้ค่ะครูกะเพราหมูสับไม่ใส่พริกไข่เจียวหรือไข่ดาวดี ค่ะ
ทำไมถึงดูใจจังเลยอ่ะกะเพราหมูไม่พริกนั่นน่ะ รู้จักกันเหรอ
นี่เด็กชายครับ
ฮะ
เธอจะไปหาใครมาเป็นผู้ปกครองเนี่ยเล่นละครเนี่ยนะให้มันเนียนๆหน่อยหรือไปหาไกลๆโรงเรียนหน่อยนี่แม่ค้าอาหารตามสั่งร้านหน้าโรงเรียนเนี่ยครูกินทุกเย็นสนิทกันดีครูแค่บอกว่าเหมือนเดิมแม่ค้าก็ผัดมาเหมือนเดิมละเนี่ยกินกับข้าวทุกวันเลยทำไมจะไม่รู้จัก
ฮะจริงเหรอ
จริงจ้า
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
พ่อหนุ่มไม่ได้ถามป้านี่
อ้าว
นี่เด็กชายครับครูนะบอกให้ไปเชิญผู้ปกครองมาจะได้มาคุยกันเรื่องปรับปรุงพฤติกรรมเรื่องการเรียนอะไรของเธอกฎระเบียบวินัยทุกอย่างเธอไปเชิญใครมาเนี่ยฮะไปเชิญใครมาแล้วนี่เรียกว่าทำผิดอีกข้อหนึ่งนะอีกกระทงหนึ่งเลย
อะไรอะครู
ก็โกหกครูไงไปเอาใครมาไม่รู้เนี่ย
พี่มีคนเสนอครับครู
โอ้ยครับ นี่นายที่ฉันบอกว่าให้เชิญผู้ปกครองคนอื่นที่ไม่ใช่แม่เนี่ย ก็หมายถึงลุงป้านาอาปู่ย่าตายายอะไรของนายอะก็เชิญมาสิ
เออไม่ใช่แม่คะเข้าใจไหมเนี่ยครับ
อ้าวแล้วไม่บอกให้ชัดเจนน่ะโถ่เอ้ย
นี่เด็กชายครับเอางี้เหนื่อยจริงๆเลยเธอไม่ต้องเชิญผู้ปกครองมาโรงเรียนละ
เย้
ดีใจเนาะไม่ต้องลำบากเกรงใจเพราะว่าเดี๋ยวครูจะไปหาผู้ปกครองเธอที่บ้านเลย
ได้ครับครูฮะ
ไปกันไป
อะไรนะครู
นำทางไปบ้านเธอเลย ไปหาที่บ้านเลย
ค่ะโชคดีนะ
ผมไม่มีบ้านครู
เดี๋ยวเธอบ้านครูมีที่อยู่เธอไป
ฮะ ไปคนเดียวดิ อ้าว